คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณสุภารัตนอำนวยชัยและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ และก็สร้างกุศลใน คืนนี้เพื่ออุทิศให้กับบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลาย ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณสุภารัตนอำนวยชัยและครอบครัว มาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทางปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัย ให้คุณสุภารัตนอำนวยชัยและครอบครัว พร้อมทั้งบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ และคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณแม่สตังศรัทธาของคุณสุชาดาศรัทธาของคุณสกุลรัตน์ศรัทธาของคุณวีรนุชอุตริร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกัน ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังธัมมะบรรยายต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ตอบต้องมีหลักฮะ กุศลกรรมบทมี10กุศลทางกายมี3กุศลทางวาจามี4กุศลทางใจก็มี3 3 4 3ไม่ใช่งวดนี้นะ 3 4 3เรียกกันว่ากุศลกรรมบทคือทางให้เกิดกุศลเนี่ย ทางกายมี3คือเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากประพฤติผิดในกามนี่กุศลทางกาย กุศลทางวาจาก็เว้นจากการพูดปดโกหกหลอกลวงผู้อื่นเว้นจากการส่อเสียดใส่ร้ายผู้อื่นเว้นจากการพูดคำหยาบแก่ผู้อื่นเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระสี่ กุศลทางใจคือเว้นจากการเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของผู้อื่นเว้นจากพยาบาทอาฆาตปองร้ายผู้อื่น แล้วก็เว้นจากความเห็นผิด จากที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ นี่คือทั้งหมดเรียกว่ากุศล นั้นความเป็นกุศลคือกุศลธรรมาเนี่ย <coughs> มันเยอะครับแต่เราเอาที่เราดูง่ายๆก่อนกุศลมีอยู่10คือกุศลกรรมบท10นั่นถามว่าการใดเป็นกุศลก็ดูเอา ว่าการใดเป็นกุศลเราสมาทานศีลห้าเป็นกุศลได้เท่าไหร่ครับ สมาทานศีลห้าก็เป็นกุศลได้ห้าเลย นี่คือกุศลธรรมา ค่ะนี่คือกุศลธรรมา สมาทานกุศลกรรมบท10ได้กุศลครบ3เลย กุศลทางกายกุศลทางวาจากุศลทางจิตใจ นี่แหละครับคือการใดเป็นกุศลเราหาได้ใช่ไหมฮะ การใดเป็นกุศลเอากุศลกรรมบทเนี่ย มา กำหนดรู้ว่านี่เป็นกุศล การใดเป็นอกุศล กุศลกับอกุศลนี่ จำนวนเท่ากัน กุศลกรรมบทมี10อกุศลกรรมบทก็มี10ฟังตรงกันข้ามเลย ฆ่าสัตว์ นั่นคืออกุศลกรรมบทลักทรัพย์ผิดในกามนี่อกุศลทางกาย ทางวาจาก็พูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อนี่อกุศลทางวาจา อกุศลทางจิตใจคือเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของผู้อื่น พยาบาทปองร้ายผู้อื่นมีความเห็นผิด จากความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าสอน นี่คืออกุศลทางใจ เรา หาได้ไหมฮะ ว่านี่คืออกุศลหรือนี่คือกุศล หาได้สิครับ เรา มีกุศลที่เรียนมาแล้วอยู่10ฝั่งตรงข้ามของกุศลก็เป็นอกุศล ฉะนั้นตอนนี้เรารู้ทั้งกุศลและอกุศล เราก็สามารถที่จะมองตนได้ว่าเป็นกุศลได้เท่าไหร่เป็นอกุศลได้เท่าไหร่ นี่คือโอปนยิโก น้อมมาใส่ตน แล้วการใดเป็นอัพยากตะ โอ้โห เรื่องอัพยากตะนี่ มันเอาแค่6ทางเลยดีไหมฮะ ทางตา สิ่งที่มองเห็นทั้งหมดนั้นเป็นอัพยากตะ ทางหูเสียงทั้งหมดก็เป็น อัพยากตะ เอาสองทางก่อนมาหาว่าส่วนไหนเป็นอัพยากตะส่วนไหนเป็นกุศลส่วนไหนเป็นอกุศล แรกเห็น <coughs> แรกเห็นคือการเห็นครั้งแรกยังไม่รู้อะไรเป็นใคร ยังไม่เกิดความชอบใจหรือไม่ชอบใจแรกเห็นเนี่ยเป็นอัพยากตะธรรมา หลังจากเห็นแล้วจะมีโอกาสได้สองอย่างใบอย่างใดก็อย่างหนึ่งนั่นคือกุศลธรรมาหรืออกุศลธรรมา <coughs> เนี่ยฮะ แรกเห็นเป็นอัพยากตะ หลังจากเห็นเป็นกุศลธรรมาก็ได้เป็นอกุศลธรรมาก็ได้ ฉะนั้นเราจึงต้องตั้งข้อสังเกต แรกเห็นนั้นเป็นอัพยากตะ เพราะเราเห็นผลของกุศลหรือผลของอกุศล เห็นมนุษย์ด้วยกันเห็นผลของกุศลนะ เพราะการเกิดเป็นมนุษย์นี่ต้องปฏิสนธิด้วยผลของกุศล ถ้าเห็นดิรัจฉาน ดิรัจฉานนี่ เป็นผลของอกุศล เพราะการเกิดเป็นเดรัจฉานนั้นเกิดด้วยอำนาจของโมหะ ฉะนั้นเดรัจฉานเป็นผลของโมหะ ดังนั้นเวลาเห็นเดรัจฉานก็เป็นการเห็นอัพยากตาธรรมา เห็นมนุษย์ก็เป็นอัพยากตาธรรมา แต่หลังจากเห็นแล้วจะเป็นกุศลธรรมาก็ได้เป็นอกุศลธรรมาก็ได้ ทำยังไงจึงจะให้เป็นกุศลธรรมาทำอย่างไรจึงจะไม่ให้เป็นอกุศลธรรมา นี่ฮะประโยชน์จากการเรียนมีตรงนี้นะฮะ สามคำนะฮะต่อเนื่องมาจากคราวที่แล้วเนี่ย <coughs> ยังไม่จบได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นเราฟังพระสวด ก็สวดตามพระ ถามว่าอันไหนได้บุญมากกว่ากัน เราเรียนแล้วเราจะรู้ทันทีนะครับ เราฟังพระสวด และเรามีปัญญารู้คำสวดที่พระสวดด้วย พระสวดกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตธรรมาเอาสามพยางค์เนี่ย มาพิจารณา ว่ากุศลธรรมาคืออะไรอกุศลธรรมาคืออะไรอัพยากตาธรรมาคืออะไร และส่วนไหนเป็นกุศลส่วนไหนเป็นอกุศลส่วนไหนเป็นอกุศลผลปรากฏว่าพระจบไปตั้ง6บทแล้ว7บทพอดีเลย เรายังไม่จบ3ประโยค3พยางค์นี้เลยใช่ไหม และในขณะที่พิจารณาทั้ง3ประโยค3พยางค์เนี่ย มันเป็นมหากุศลญาณสัมปยุตครับ เป็นมหากุศลที่ประกอบด้วยปัญญาทั้งนั้นเลย แต่สวดไปตั้งแต่ต้นจนจบ7บทนะปัญญาเกิดไม่ได้เลยครับ เกิดได้แต่ศรัทธากับสติสัญญา ปัญญาเกิดไม่ได้ทำไมปัญญาเกิดไม่ได้เพราะไม่มีโยนิโสมนสิการในอารมณ์นั้นเลย ก็สวดตาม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 กันไป นะจบก็จบพร้อมกันขึ้นขึ้นพร้อมกันสวดพร้อมกันจบพร้อมกัน ไม่เกิดโยนิโสมนสิการว่าอันไหนเป็นกุศลอันไหนเป็นอกุศลกุศลมีเท่าไรอกุศลมีอะไรการใดเป็นกุศลก็ได้อกุศลโยนิโสมนสิการไม่ได้เลยครับ เมื่อโยนิโสมนสิการไม่ได้ปัญญาก็เกิดไม่ได้ เมื่อปัญญาเกิดไม่ได้ทางพ้นทุกข์ก็เกิดไม่ได้ เพราะคนจะพ้นทุกข์ได้เนี่ยด้วยปัญญานะครับ คนที่จะประหารกิเลสได้เนี่ย ต้องประหารได้ด้วยปัญญาครับ จะลดละกิเลสประหารกิเลสทำลายกิเลสเนี่ยต้องใช้ปัญญา แต่ทุกวันนี้ เอาโยมสวดพร้อมกันไปเลยนะ ชอบใจกันทุกคนพระอนุญาตให้สวดพร้อมกัน แล้วสนุก สนุกเพราะว่ามีเสียงเป็นเพื่อนแกดังข้าก็ดัง ข้าดังแกก็ดังพร้อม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 กัน แต่เราไม่เคยตั้งคำถามเลยใช่ไหมครับว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเนี่ย พระพุทธเจ้าสอน ให้เรียนหรือสอนให้สวด สอนให้เรียน สอนให้รู้ไม่ได้สอนให้จำ ไม่ได้สอนให้สวดครับ พูดนี้กระเทือนใจกันไหมครับ แน่นอนกระเทือน กระเทือน พูดอย่างนี้พูดได้เฉพาะในห้องเรียนเรา ห้ามออกไปพูดข้างนอกเด็ดขาด เพราะออกไปพูดข้างนอกเดี๋ยวไม่กระป๋องเป๊ปซี่ก็ขวดเป๊ปซี่มันจะลอยมาหาเราได้ และเราก็จะหลบไม่หวั่นไหว ดีไม่ดีรองเท้ามันจะมาก่อน <laughs> บางคนเสียสละรองเท้าโยนมาให้เลยนะครับ ฉะนั้นจึงต้องระมัดระวังพอสมควร การพูดที่จะนำไปหาเหตุผลรู้เหตุรู้ผลกันเนี่ยพูดก็ยาก หาคนฟังเข้าใจก็ยากหาคนยอมรับความเป็นจริงก็ยาก ถ้าคำพูดกับเราเนี่ยไปกระทบกระเทือนครูบาอาจารย์เขานี่ เขาโกรธก่อนเลยนะฮะ โกรธก่อนเกิดปัญญาอีก ถ้าลงโทสะเกิดเนี่ยปัญญาไม่เกิดได้ไหมฮะ ไม่ได้แล้ว ถ้าลงโทสะเกิดปุ๊บแล้วเนี่ยมันไม่เอาหรอกปัญญานะคนนะ ทำไมจึงมาว่าครูบาอาจารย์กูมึงสอนก็สอนทำไมต้องมาแวะว่ากู ว่าครูบาอาจารย์กู นี่คือทิฏฐิมานะ ความโทสะมันจะเกิดขึ้นทันทีนะครับ เพราะฉะนั้น อารมณ์ของปัญญาเนี่ย นะ มีอยู่ทั่วไปทั้งหมด แต่เราจะเปิด ใจให้ปัญญามันเกิดเนี่ย มันก็ยากเย็นเข็ญใจ ทำไมมันถึงยากนะฮะ ปัญญาเนี่ยเป็นศัตรูของกิเลสทั้งหลายทั้งปวงครับ ปัญญานะฮะเป็นศัตรูของกิเลสทั้งหลายทั้งปวง ฉะนั้นก็ ต้องเข้าใจนะฮะ อย่าคิดว่ามีปัญญาแล้วดีที่สุด อย่าคิดว่ามีปัญญาแล้วดีที่สุด สมัยนี้เขาไม่เอาหรอกครับปัญญา เขาจะเอาพวกเอาพ้องเอาครูบาอาจารย์ นั่นเราจะไปพูดเรื่องของปัญญาไปกระทบกระเทือนพวกพ้องครูบาอาจารย์เขาแล้วก็ หาทางออกให้ดีๆซะก่อนค่อยพูดนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ นะ แค่ผมไปพูดที่วัดหนึ่ง คนก็รู้แล้วครับ ว่าเนี่ย วัดนี้เขามีการ สะเดาะเคราะห์สะเดาะกรรม มีการสอนทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร พอผมไปพูดปุ๊บเนี่ย คนถามคนแรก เป็นผู้ชายอาจารย์ เรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะมันมีจริงไหม ผมบอกถามหลวงพ่อดูกันเลยกัน เพราะผมตอบตอนนี้เดี๋ยวผมออกจากวัดไม่ได้ เขาก็หัวเราะกันฮาตึงไปเลยครับ ก็เขาสอนกันนะว่ามีอ่ะ เราไปลุยปั๊บมันไม่มี ออกจากวัดไม่ได้เชียวนะครับลำบากนะฮะ ฉันก็ต้องขอสารภาพนะ คำถามนี้ขอยกยอดไว้ก่อนนะฮะ ว่างๆผมจะตอบออกอากาศมา ไงๆก็ต้อง ดูท่าหนีทีรอดเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ ถ้าสอนไม่มีเจ้ากรรมนายเวรอดตาย ถ้าสอนมีเจ้ากรรมนายเวรนี่อยู่ได้ อยู่ได้ เพราะคนทำบาปแล้วก็อยากจะหมดจากบาป ถ้าเราไปสอนว่าทำกรรมไว้อย่างไรก็ต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้นเขาไม่เอา มันช่วยอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเอามีลัทธิขึ้นมาว่าช่วยได้ยกกรรมออกได้แก้กรรมออกได้ที่ต่อเจ้ากรรมนายเวรให้ยกเลิกกันได้ อย่างนั้นเนี่ยเขาเอา นั่นเขาเอา มีคนมาติดต่อผมนะ เขาให้สถานที่บรรยายธรรมะดีมากเลยปฏิบัติศึกษาไปได้เลยครับ แต่ไปดูเบื้องหลังเขาเขามีพิธีกรรม ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร อ้าว ไปก็มีเรื่องอ่ะทีครับ ผมก็เลยไม่ไป เพราะเขาไม่รู้ว่า เราคือผู้ขัดผลประโยชน์ของเขา แต่เขามองเห็นว่าเราเนี่ยช่วยให้เขามีประโยชน์ได้เขาจึงอยากได้เราไปอยู่กับเขา แต่ถ้าเขารู้ว่าเราเป็นคนทำลายผลประโยชน์เขาเขาจะเอาไหมครับ เพราะนั้นอย่าไปซะเลยดีกว่า <laughs> อย่าไปซะเลยดีกว่า ผมก็เลยเอาแต่ได้แต่ขอบคุณเขานะ ขอบคุณ เพราะฉะนั้นเราเรียนเนี่ย ต้องคิดถึง นะ คิดถึงเหตุผล นะสำคัญมากที่สุดนะฮะเรื่องเหตุเรื่องผลเนี่ยนะ อ้าวตกลง รู้หลักกุศลมี10รู้หลักอกุศลมี10และเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าตอนนี้อะไรเกิดขึ้นกับใจของเรา ใจเราเป็นกุศลหรือใจเราเป็นอกุศล ก็เลือกเอาสิครับ ไม่มีใครเลือกให้เราหรอกครับนอกจากเลือกด้วยตัวของตัวเองเนี่ยได้ แต่ส่วนมากแล้วเราชอบให้คนอื่นเลือกให้ อ้าวที่เราไปฟังพระเทศน์น่ะ คือเลือกเองไม่ได้นะฮะ ให้พระเลือกให้ ให้พระสอนให้ให้พระบอกให้ ระหว่างเราเลือกเองได้ กับต้องรอให้คนอื่นเขาเลือกอันไหนมาดีกว่ากันหรอครับ เลือกเองดีกว่า แน่นอน เราสามารถตัดสินใจได้ไม่ต้องรอวันโกนวันพระไม่ต้องไปรอฟังเทศสามารถที่จะ ตัดสินใจได้ทันทีว่านี่คือกุศลนะเป็นสิ่งที่ดีควรที่จะ เอาไว้เป็นกองทุนของชีวิตนี่เป็นอกุศลนะเป็นสิ่งที่ดีไม่ดีเราไม่เอาไม่ควรจะมาไว้มาเป็นกองทุนของชีวิต เอาเรื่องนี้ก็ให้เราได้เข้าใจไว้ การใดเป็นอัพยากตะทราบเลยไหมครับ เอาง่ายๆทางตากับทางหูก่อน ทางตามองปราดไปนี่คือ แรกเห็น แรกเห็นก็ให้เข้าใจว่านี่คืออัพยากตะธรรมาคือผลของกุศลหรือผลของอกุศล เรารู้แก่ใจแล้ว เพราะว่า ผลของกุศลก็นำให้เกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดา ผลของอกุศลก็นำให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกาย นี่คือผลของอกุศล นี่คืออัพยากตาธรรมา เพราะฉะนั้นก็ อัพยากตะทางหูทางตาทางหูเข้าใจแล้วนะฮะ อัพยากตาธรรมาทางจมูกทางลิ้นทางกาย กลิ่นทั้งหมดเนี่ย เป็นอัพยากตะนะครับเป็นรูป แต่หลังจากหอมแล้วเกิดกิเลสไหมคะ เกิดได้ หลังจากเหม็นแล้วเกิดโทสะไหมคะเกิดได้ หอมก็เกิดโลภะอยากได้เหม็นก็เกิดโทสะไม่อยากได้หรือไม่ก็วางใจได้ วางใจเพราะมีปัญญา ถ้าไม่มีปัญญาก็เสร็จกุศลหรืออกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้ามีปัญญาปุ๊บก็เป็นกุศลทันทีถึงเหม็นกุศลจิตก็เกิดได้ นะ เพราะฉะนั้นก็ ให้เราได้เข้าใจส่วนของอัพยากตะไว้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของตัวเรากับธัมมะสามอย่างของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงแสดงไว้นะครับ นะ อ้าวเรามาดูต่อไปครับนะ ในตัวของเราพอทราบแล้วนะครับ ว่ามีธัมมะสามอย่าง กุศลธรรมาเนี่ยเป็นเหตุฝ่ายดีนะ อกุศลธรรมาเป็นเหตุฝ่ายไม่ดี อัพยากตาธรรมาเป็นผลที่ดีและไม่ดี มีทั้งรูปแล้วก็มีทั้งนาม ธัมมะสามอย่างนะฮะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาเป็นเรื่องของเหตุเป็นเรื่องของผล นะและอัพยากตาเนี่ยเป็นผลนะฮะ ทั้งที่ดีและไม่ดีและก็มีทั้งรูปมีทั้งนามด้วย ถ้าเราจับหลักจำหลักได้ ว่าอัพยากตะนั้นมีอเหตุกจิต18มีมหาวิบาก8มีมหคตะวิบาก9มีมหคตะกิริยา9มีมหากิริยา8มีโล อุตระวิบาก4หรือ20มีรูป28ทั้งหมดนี้ เป็นอัพยากตาธรรมา ก็สามารถที่จะน้อมมาใส่ตนได้ว่าส่วนไหนเป็น อัพยากตาธรรมาฝ่ายไหนแต่ละอย่างฝ่ายไหนนะครับ ธัมมะสามอย่างเนี่ย พระพุทธเจ้าแสดงกับเทวดาก่อน คือกุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมานี่พระเจ้าทรงแสดงแก่เทวดาก่อน ส่วนขันธ์ห้ารูปนามพระเจ้าแสดงแก่มนุษย์ก่อน นี่ก็ให้เราได้เข้าใจไว้นะครับ ขันธ์ห้ารูปนามนี่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่มนุษย์ก่อน แสดงกับเทวดาทีหลัง <coughs> ส่วนกุศลอกุศลอภยกตะพระเจ้าแสดงกับเทวดาก่อนแสดงกับมนุษย์ทีหลังครับ นี่คือธัมมะที่เรา กำลังศึกษากันอยู่นะครับ ดูต่อไปครับ อ้าว ธัมมะสามอย่างนั้นอยู่ที่ไหนพูดแล้วนะฮะ พูดนำไปแล้ว เมื่อมีการเห็นเกิดขึ้นอะไรเป็นกุศลธรรมาอะไรเป็น อกุศลธรรมา นะ หาได้นะครับอะไรเป็นอัพยากตะ เมื่อมีการเห็นเกิดขึ้น เอาเห็นอย่างเดียวก่อน อะไรเป็นอกุศลธรรมา โลภะหรือโทสะหรืออวิชชาก็เป็นอกุศลธรรมาใช่ไหมครับ อะไรเป็นกุศลธรรมา มหากุศลจิต8นะก็เป็นกุศลธรรมา อะไรเป็นอัพยากตาธรรมา แรกเห็น รูปทั้งหมด นะก็เป็นอัพยากตะ ฉะนั้นในชีวิตเราเนี่ยมีพร้อมเลยนะทั้งกุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัพยากตาธรรมะ ตอนนี้เรายังเข้าใจคลาดเคลื่อนกับความเป็นจริงกันเยอะนะครับ อย่างเมื่อเช้าก็มีคำถาม ถามหลังใหม่ หลังใหม่ก็คือไม่ออกอากาศ ศีลแปดเนี่ย มันมีอยู่แล้วหรือเราจะต้องสมาทานกันทุกวัน ศีลแปดนะมีอยู่แล้วหรือต้องสมาทานกันทุกวัน ไม่ได้บอกไว้นะฮะ ศีลแปดนะควรสมาทานเวลาไหน กุศลกรรมบท10ศีล5เนี่ยควรสมาทานเวลาไหน ไม่ได้บอกไว้เลย แต่ถ้าเราเรียนพระอภิธรรมแล้วก็วินิจฉัยได้ วินิจฉัยได้ นะ ทำไมวินิจฉัยได้ล่ะครับเรียนอภิธรรมนั้นมีสภาวะรองรับ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสุภารัตนอำนวยชัยและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้กับบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายครับแล้วคืนนี้เวลาหมดเวลาติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณแม่สตังศรัทธาของคุณสุชาดาศรัทธาของคุณสกุลรัตน์ศรัทธาของคุณวีรนุชอุตริรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณสุภารัตนอำนวยชัยและครอบครัวและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง